สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด งามไส้ สับยับ หก กกต.แห่ดูงานต่างประเทศไม่เหมาะสม ใช้งบสูงลิ่ว สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่ขณะนี้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ เสียงเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.วินิจฉัยนโยบายหาเสียงประชานิยมของพรรคการเมืองว่าสามารถทำได้หรือไม่ รวมทั้งมีข้อเรียกร้องให้กกต.พิจารณาขยายระยะเวลาการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเพิ่มเติม เนื่องจากวันสุดท้ายของการลงทะเบียนเกิดปัญหาระบบล่ม แต่มีรายงานว่าขณะนี้กกต.ทั้งหกคนไม่ได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทย โดยทยอยเดินทางไปดูงานเตรียมการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน โดยนายสันทัศน์ สิริอนันต์ไพบูลย์และนายฉัตรชัย จันทร์พรายศรี เดินทางไปประเทศฮังการีและสโลวาเกีย นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.เดินทางไปประเทศแอฟริกา ส่วนนายปกรณ์ มหันนพเดินทางไปประเทศเยอรมันและสวิตเซอร์แลนด์ นายทิติเชษฐ์ นุชนาถเดินทางไปสหรัฐอเมริกา และนายเลิศวิโรจน์ โกวัฒนะ เดินทางไปนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย และจะเริ่มทยอยเดินทางกลับมาวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไป โดยมีกำหนดนัดประชุมกกต.ครั้งต่อไปคือ ยี่สิบห้า เมษายน ซึ่งจะเหลือเวลาอีก สิบเก้า วัน จะถึงวันเลือกตั้ง การดำเนินการเรื่องขยายเวลาลงทะเบียนทำได้ลำบาก เพราะไม่มีเวลาเพียงพอ หรือการวินิจฉัยปัญหานโยบายพรรคการเมืองที่หาเสียงไปแล้ว แม้กกต.จะมองว่าหากมีเรื่องเร่งด่วนก็สามารถจะใช้วิธีการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้ก็ตาม อย่างไรก็ตามการเดินทางดังกล่าวนั้น เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในกกต.ถึงความเหมาะสม เนื่องจากในอดีตจะมีการมอบกกต. สองถึงสาม คนเท่านั้นให้เดินทางไป เพราะการไปแต่ละครั้งใช้งบประมาณสูง แต่ครั้งนี้กกต.ทั้งหกคนกลับเดินทางไปกันหมด อีกทั้งยังมองว่าช่วงเวลาที่เดินทางไปยังเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรหรือการลงทะเบียนเพิ่งจะเสร็จสิ้น หากจะเดินทางไปนั้นควรจะไปช่วงที่มีการส่งบัตรเลือกตั้งไปยังประเทศต่างๆ และกระจายบัตรไปยังผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ไว้ หรือช่วงเวลาที่สถานทูตกำหนดให้มาใช้สิทธิ์จะเป็นประโยชน์มากกว่า ความคืบหน้าล่าสุด กกต.โชว์ความพร้อมเลือกตั้ง จ่อเผยโฉมบัตร มั่นใจ ปลอมไม่ได้ ย้ำปลอดภัย โปร่งใส สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด วงเล็บสำนักงานใหญ่ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายรุตธรรมมงคล อธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ และนายดนัย สุภัทรพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทรวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารการทะเบียน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย และผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร่วมกันแถลงข่าวถึงความพร้อมการจัดการเลือกตั้ง และภารกิจการขนส่ง คือการจัดส่งหนังสือแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เอกสารแนะนำตัวผู้สมัครรับเลือกตั้ง การจัดส่งบัตรเลือกตั้ง สสนอกราชอาณาจักรล่วงหน้า ที่ลงคะแนนแล้ว การจัดส่งและตอบกลับหนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ก่อนวันเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้ง ในเขตเลือกตั้ง และการจัดส่งบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ไปยัง สี่ร้อย เขตทั่วประเทศนายแสวงกล่าวว่าภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามที่กกต.กำหนด พร้อมเลือกตั้ง หลังมี การรับสมัครสสทั้งสองระบบ ซึ่งจะได้นำยอดผู้สมัคร หลังการรับสมัครไปพิมพ์บัตรเลือกตั้ง และประชาชนจะเห็นความแตกต่างของบัตรเลือกตั้งอย่างชัดเจน โดยให้ความมั่นใจว่าบัตรเลือกตั้งจะไม่สามารถปลอมแปลงได้ เนื่องจากใช้กระดาษพิเศษ มีรหัสเข้าระบบ เป็นบัตรเฉพาะหน่วยเลือกตั้ง ป้องกันไม่ให้มีใครนำบัตรอื่นหรือทำเพิ่มเติม โดยมีการรักษาความปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่เฝ้าดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความคืบหน้าล่าสุด จตุพรแนะทักษิณอย่าทำตัวเป็นภาระลูกหลาน ประหลาดใจ โกหกกี่ครั้งคนก็เชื่อ นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนแจ่มแจ้ง ตอนหนึ่งว่า ถ้าวันหนึ่งอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกรัฐมนตรี จะจัดการความสัมพันธ์ การกลับบ้านอย่างไร เพราะ อารมณ์ของความรู้สึกของลูก จะย้อนแย้งกับการเป็นผู้นำฝ่ายบริหารอย่างยิ่ง ในการตัดสินใจพิจารณาให้พ่อกลับบ้านภายในปีนี้ ดังนั้นทักษิณจึงไม่ควรเป็นภาระกับลูกสาว โดยต้องกลับในวันนี้ พรุ่งนี้ หรือก่อน สิบสี่ พฤษภาคมนี้ หรือก่อนวันที่ลูกจะเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเมืองกับอุ๊งอิ๊ง นายจตุพรกล่าวว่า เรื่องทักษิณกลับบ้าน ผมเชื่อเป็นเรื่องโกหก เพราะหลังเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม เมื่อเพื่อไทยชนะก็จะเปลี่ยนแปลงอีก โดยอ้างเหตุผลความจำเป็นต่างๆ ซึ่งประเทศนี้ก็แปลก ทักษิณพูดอะไรก็เชื่อ เมื่อโกหกก็ฟัง และโกหกกี่ครั้งก็ไม่ว่าอะไร ทั้งที่การโกหกนั้น จะมีแค่เรื่องเดียวที่ทำได้ แต่ทักษิณทำกี่ครั้ง คนก็ยังเชื่อ และปล่อยให้ทำซ้ำๆ นายจตุพรกล่าวว่า ถ้าเอาบ้านเมืองเป็นที่ตั้งแล้ว ถ้าทักษิณต้องการกลับมาจริง ก็เดินเข้าคุกให้สง่างาม ไม่เป็นพิษภัยอะไรกับใคร แล้วก็ยุติเรื่องได้ หากอ้างจะเข้ามาเพื่อต้องการคะแนนเสียงให้แลนสไลด์แล้ว จึงเป็นการหวังผลทางการเมือง เมื่อเสร็จเลือกตั้งก็ไม่กลับมา ความคืบหน้าล่าสุด แรมโบ้อีสานเดือด วิชามารโผล่ทำลายป้ายหาเสียงรวมไทยสร้างชาติ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในฐานะคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ เปิดเผยว่าขณะนี้ ป้ายผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติในหลายจังหวัด โดยเฉพาะภาคอีสานถูกผู้ไม่หวังดีใช้วิชามารเล่นวิธีสกปรกทำลายป้ายหาเสียง เช่น ป้ายหาเสียงของนายศิรวุฒิผิวหอม เขตสิบ จังหวัดอุบลราชธานี และนายจำรูญศักดิ์จันทรมัย เขตสี่ อุบลราชธานี ผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นการกระทำที่ไม่สร้างสรรค์ทางการเมืองแล้ว ยังเป็นการกระทำผิดกฎหมายด้วย การใช้วิชามารวิธีการสกปรกดังกล่าว สะท้อนได้อย่างดีว่า กระแสของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรครวมไทยสร้างชาติ หมายเลขยี่สิบสอง และผู้สมัครสสระบบเขต กำลังดีวันดีคืน พรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม เริ่มจะหวั่นไหว จึงใช้วิธีการสกปรก ทั้งทำลายป้ายหาเสียง ทั้งใช้ทุกวิชามาร เพื่อสกัดกั้น ไม่ให้ผู้สมัครจากพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้ นายเสกสกลระบุ ทั้งนี้แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ เรียกร้องว่า ขอให้ทุกพรรคการเมืองหาเสียงเลือกตั้ง อย่าใช้การทำลายล้าง ต้องหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ เพราะการเลือกตั้งคือพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย ยิ่งบางพรรคการเมืองที่อ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ยิ่งต้องแสดงออกให้เห็นว่ายึดมั่นในการหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่พอกระแสนิยมเริ่มตก ก็หันมาเล่นใต้ดิน ทำลายล้างผู้สมัครสสจากพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม การเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นการเลือกตั้งครั้งใหญ่และสำคัญของประเทศชาติบ้านเมือง จึงขอวอนให้พี่น้องประชาชนโปรดใช้วิจารณญาณอย่างถี่ถ้วน รอบด้าน ก่อนตัดสินใจ เลือกผู้แทนของท่านเข้าสภา และเลือกนายกรัฐมนตรีเข้าไปบริหารประเทศบ้านเมือง และได้โปรดให้คำนึงถึงบทเรียนในอดีต ใครพรรคการเมืองใดที่เข้าไปทุจริตคอร์รัปชันจนทำให้บ้านเมืองขัดแย้ง แตกแยกมากกว่า ยี่สิบ ปี อย่าให้ประวัติศาสตร์ความเจ็บปวดเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเราอีก นายเสกสกลกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด เปิดใจสรัญวุฒิ สรัญเกต นักรบพันดุ ทำไมต้องกลับลำ สามร้อยหกสิบ องศา หันมาหนุนประยุทธ์ สรัญวุฒิผู้มีภาพลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ ใบหน้าติดหนวด แถมฝีปากกล้า อภิปรายไม่ไว้วางใจทีไร คอการเมืองต้องมีการเงี่ยหูฟังตลอด มาถึงศึกเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงที่เกิดขึ้น กลับมีเซอร์ไพรส์ จากพ่อหนวดงาม จากคนที่ยืนยันว่าหัวเด็ดตีนขาดไม่มีวันย้ายขั้วเปลี่ยนข้างไปอยู่กับพรรคการเมืองฝ่ายไม่เป็นประชาธิปไตยหรือพรรคการเมืองที่หนุนเผด็จการ แต่สุดท้ายก็ไปร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ข้อเท็จจริงเป็นเช่นไร ทีมข่าวได้สัมภาษณ์นายสรัญวุฒิ สรัญเกต สสจากอุตรดิตถ์แบบเปิดใจว่ามีเหตุผลใดถึงตัดสินใจมาร่วมหอลงโลงกับรวมไทยสร้างชาติ คำถามสำคัญ ทำไมตัดสินใจย้ายมารวมไทยสร้างชาติช่วยลุงตู่ สรัญวุฒิกล่าวว่าตอบสั้นๆ ผมมีจิตวิญญาณประชาธิปไตย แต่พออยู่กับพรรคเพื่อไทย มาน่ะพรรคเพื่อชาติก็พอๆกันน่ะ เสรีรวมไทย มันก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ แล้ว ถ้าผมถามว่าตอนนี้ถ้าพี่เป็นนักรบพันดุ ประชาธิปไตย พี่ต้องการหาพรรคประชาธิปไตย ผมหาไม่ได้นะ ถ้าหาได้น่ะ จะไปอยู่กับมันเลย คำถามถัดมากลัวไหม จะตอบคำถามเสียงคนที่หนุนเรายังไงน่ะ ที่เคยลั่นวาจา ยังไงก็จะไม่อยู่กับพรรคที่หนุนเผด็จการ สราญวุฒิกล่าวว่า ไม่กลัว เราน่ะกล้าต่อสู้กับความจริง เราไม่ใช่อีแอบแล้ว สราญวุฒิเป็นนักรบพันดุ ขอเปรียบเทียบพระพุทธเจ้า อดข้าวอดน้ำจะตาย พอพระพุทธเจ้าอดข้าวอดน้ำจะตายแล้ว สุดท้ายก็ต้องกินน้ำกินข้าว เพื่อเอาชีวิตรอด ถ้าพระพุทธเจ้าตายไป ก็คงไม่มีใครตรัสรู้ทำให้เรา วันนี้น่ะ ผมก็ เหมือนย้อนอดีต แต่ผมไม่กล้าเทียบกับพระพุทธเจ้าหรอกนะ ก็เหมือนเราพยายามเดินไปในเส้นทาง แล้วมันไปไม่ได้ แล้วเราจะไปยังไง ถ้าไปน่ะ ก็เหมือนเอาชีวิตไปเสียซะเปล่า แต่ถ้าผมมาอีกทางหนึ่ง แล้วตรัสรู้ทำได้ ช่วยคนไทยทั้งแผ่นดินได้ ไม่ดีกว่าหรือ นี่น่ะ ตอบแบบฉาฉานเลย แล้วผมน่ะไม่กลัวด้วย คำถามถัดมา ยืนยันไม่ได้ขายตัวเงินสักบาทก็ไม่ได้ ศรัณย์วุฒิกล่าวต่ออีกว่า ขอโทษนะ ผมไม่ได้ขายตัวนะ ใครจะมาคิดสักบาทสักสลึง ผมก็ไม่เอา แต่ผมน่ะจะพิสูจน์ให้ดู ไอ้พวกประชาธิปไตยจอมปลอมทั้งหลาย ผมจะเล่าให้ฟังว่าของปลอมหมดเลยครับ ขอให้หูตาสว่างได้แล้ว ประเด็นถัดมาดูเดือดบอกให้ฟังจตุพร จะรู้ของปลอมทั้งนั้นน่ะ ย้ำถ้าไม่จริงทำไมทักษิณไม่กล้าเถียง สสอุตรดิตถ์กล่าวอีกว่า ขอให้ไปฟังนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนก็จะรู้นะว่า พวกนี้น่ะของปลอมทั้งนั้นเลย ที่ผมชอบประเด็นที่ตู่จตุพรพูดน่ะมันเป็นความจริง แล้วทำไมทักษิณไม่กล้าออกมาเถียงล่ะ หาว่าเขาเป็นหมา เขาก็เลยสวนเอาว่า ถ้าเขาเป็นหมาทักษิณก็หัวหน้าหมา แต่ถ้าทักษิณคุณสมบัติเป็นหมาไม่ได้ เพราะไม่ซื่อสัตย์